สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พามากินตำหมูยอบึ้ง นัวๆ ขาดขนมจีน ผักพันสิงโตนะคะ มาจ้ะ ขาดขนมจีนพี่น้อง ว้าย แซ่บ เผ็ดๆ แซ่บๆ ขาดข้าวปุ้นแม่ โอ้ตาย แซ่บ เผ็ดๆ บึ้ง ตำง่ายๆ นะคะ ใส่บักแตงครึ่งหน่วย เพราะให้มันมีสีสัน ปลาร้านัวๆ ยั่วเข้าไป ขาดขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ เว้า 10 รอบแล้ว มันเจ้ารำคาญข่อยบ่ แซ่บ หมูยอที่สั่งมาพร้อมกับไส้กรอกนะคะทุกคน เคยแซ่บอยู่ คิดฮอดอีหยังบ่ คิดฮอดหมูยอเยาวภาน่ะแหม ลำบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน แล้วเฮ็ดแซ่บอยู่ อันเนี้ยแซ่บอยู่ คำเตือน ถ้าใครทำงานกะดึกห้ามดูนะคะ <laughs> หิว เคยมาเบิดแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานอีหยังก็ได้ บ่เคยขายแต่หอยนี่ล่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ เราทำงานสมบุกสมบัน พูดถึงว่าเฮ็ดงานบริษัทเขากะนะ 10 กว่าปีก็บ่รวยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่รวย <laughs> ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่า สั่นคือเก่า ยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดคือเก่า เพราะว่ามันต้องเจาะผนังแล้วก็มันมีชั้นสำหรับแขวนน่ะนะ เพิ่นสั่งมาแล้วเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดเดะล่ะบัดนี้ เป็นปีแล้วนี่ มันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องเจาะใหญ่ไง มันถึงเจาะได้ เครื่องเจาะเรามันหัวสกรูมันหน่อยอะนะ หัวเจาะมันหน่อยอะ ต้องใช้ของอ้ายเพิ่น ต้องขออภัยนะคะ น้ำยายพุ่ง มันเหี่ยใส่ข้อยหรือบ่ กินนี่ไปเฮ็ดงานต่อด้วยนี่ ต้องขออภัยนะคะ ในความซี้ซาด เพราะว่ามันเผ็ดนะพี่น้อง แซ่บ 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 กินทั้งมือ กินทั้งช้อน ช้อนเอาไว้ซดน้ำมันเนาะ มันแซ่บอีหลีเด้ นัว ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เลยแหม ข้อยคือขาดปลาแดกบ่ได้วะ ใครเป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> เป็นคนอีสานบ้านนอกเนาะพี่น้อง พ่อแม่เลี้ยงมากับจ้ำปลาแดกมาแต่น้อย จริงนะ อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้โม้ด้วย มาอยู่เมืองนอกก็บ่กินกับข้าวเมืองนอกว่าติ กินอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า มันบ่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่สะใจ ผัวพาไปกินอาหารทะเลข้อยยังพกน้ำจิ้มซีฟู้ดไป พาไปกินหอยข้อยก็พกน้ำจิ้มซีฟู้ดไป <laughs> บ้านเขาอ่ะ กินอย่างไรก็บีบบักนาวใส่ อาหารทะเลนะ อบเนยย่างเนยแล้วก็บีบมะนาวใส่ เฮานี่บ่ ต้องจี๊ดจ๊าดสะใจเนาะพี่น้อง มันสิแซ่บบ่ แม่นบ่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แฟนเป็นคนชอบอาหารไทยมาก ก็เลย พวกชีสนี่บ่ อย่าถาม ฝรั่งอีหยังบ่มักกินชีส แต่ว่าถามว่ากินบ่ กินอยู่เด้ ถ้าเกิดว่าไปบ้านหมู่ หรือร้านอาหารที่เขาทำ ที่อาหารนั้นน่ะมันมีชีสมาด้วย แกกินอยู่แบบนั้นน่ะ แต่ว่าให้มักอ่ะ เราบ่มัก คือกันกับข้อยก็บ่มักคือกัน มื้อก่อนเฮ็ดสปาเกตตีไปเยี่ยมหลาน ลูกชายเพิ่น เมียเพิ่นคลอดลูกเนาะ กะเพิ่นก็บ่ได้ทันได้มาหานะ กะพากันไป กะเฮ็ดกับข้าวไปให้ รอบที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเฮ็ดสปาเกตตี ลูกชายเพิ่นกะขูดชีสมา ขูดชีสมาใส่ เพราะว่าเขาสปาเกตตีเขามักใส่ชีสน่ะนะ ชีสเหนียวๆ ลูกชายมักมัก อีพ่อบ่กิน อีพ่อบ่ใส่ <laughs> เราก็ไม่ใส่นะ เราไม่ชอบก็ไม่ใส่ เป็นคนที่ไม่ชอบกินชีสนะ แต่ไหนแต่ไรเลยแหละ แต่ถามว่ากินได้บ่ ก็กินได้เด้ทุกคน บ่แม่นว่ารังเกียจจน ไม่ใช่ไม่ชอบแบบรังเกียจนะ บ่มักกิน มันเลี่ยน แซ่บเด้อทุกคน ลองไปทำดูแซ่บแซ่บ ข้อยกินแท่งหนึ่งเลยได้มื้อนี้ป๊าด บ่แม่นยักษ์เขาข้อยหรอบ่พี่น้อง แท่งใหญ่ส่ำนะ สั่งอย่างละโลไส้กรอกโลนึงหมูยอโลนึง <laughs> หมูมัน ถามว่าบ่แม่นเบิดหรือบ่ไส้กรอกว่าซั่น <laughs> ที่จริงนะเฮ็ดกินเองก็ได้เด้แต่มันมีโมเมนต์ที่แบบว่า ขี้คร้าน บางทีทำเองแล้วก็ไม่อยากกินไหมเป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดเองแล้วก็ลูกซอกลูกชิ้นคือกัน เฮ็ดแล้วก็บ่อยากแหมคนเฮ็ดแหม หน้าหนาวมืดไว4 โมง 4 โมง 5 โมงก็มืดละ หน้าร้อนนี่เว้ย สว่างจนฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนก็ยังบ่มืด โอ้ย ผักอันนี้อร่อยกินกับส้มตำ เข้ากันดีเข้ากันดี เข้ากันดีพี่น้อง ที่เคยเล่าให้ฟังว่า รสชาติสิคล้ายๆผักกาดหิน แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นดังส่ำผักกาดหินน่ะนะ ข้อยสิเอาเม็ดมันมาปลูกอยู่ผักกาดหิน เมือบ้านรอบนี้แหละ กลับบ้านช่วงเดือนกุมภานะคะทุกคนจ๋า แล้วก็บอกผัวว่า บ้านฉันก็มีเด้ วาซาบิว่าซั่น <laughs> บ่ทันได้เคยเอาให้ลาวซิมนะ ผักกาดหินแหม ขออภัยค่ะ บ่ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตึงกินตึงเลอ โอ้ยตายละ ต้องขออภัยนะคะทุกคนจ๋า สุดท้ายแฟนรอ บ่สุดท้ายจั่งได้กินอยู่ผู้เดียว วันนี้นั่งมุมนี้ กล่องชัดแจ๋วเลย ป๊าด กินฮอดบ่เหลืออีหยัง ไม่อร่อยแน่นะวิ <laughs> มันคืออีหยัง มันวิวินี่ ข้อยก็ลงไปตามเขา เห็นเขาโพสต์ก็โพสต์ตามเขา แต่เจ้าของบ่ได้รู้เด้ว่ามันคืออีหยัง ใครรู้คอมเมนต์มานะคะทุกคนจ๋า อันที่เขาว่า แน่นะวินี่มันคืออีหยัง บ่เหลือฮอดตอนบักเขือ สะใจแฮง มาค่ะทุกคน ลาไปแล้วนะคะ กินหมากพลัมต่อ แก้เผ็ด อร่อย คนที่ธาตุอ่อน กินแล้วมันขับถ่ายดีเด้ ไอ้ลูกพลัมนี่ แต่ว่าข่อยนี่บ่เป็นหยัง กินได้ก็คือเก่า บ่มีว่าสิแล่นเข้าห้องน้ำจูดจาด จนเมื่อวานนี้สามีบอกว่า นั่งดูฟุตบอลใช่ไหม ข่อยก็นั่งกินหน่วยอันนี้แหละ เราก็เลยบอกว่า ฉันพนันเลยว่า ฟุตบอลจบนี่แหละ เธอสิเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าเหมยฮอดก็บ่เข้า ฮอดมื้อนี้ยามเช้าก็บ่เข้า เพราะว่าต้องพาแกไปหาหมอแล้วมันเป็นอีหยังบ่ฮู้นะท้องนี่ ปกติก็เข้าห้องน้ำตอนเช้าทุกมื้อแหละ แล้ววันเนี้ยบ่เข้าแหมพี่น้อง นี่แหละข่อยต้องมาซดอีหยังเผ็ดๆนี่แหละให้มันเข้าห้องน้ำ กินน้ำไม่พอด้วยแหละ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายและสวัสดีจ้า